คุณเคยคิดไหม ถ้าวันหนึ่งคุณแก่ตัวลง ไม่มีบ้าน ไม่มีเงิน ไม่มีใครเหลียวแล และต้องนอนอยู่ข้างถนน ใต้ศาลาเก่าๆ รอแค่ความตาย อย่างเงียบงัน นี่ไม่ใช่เรื่องแต่ง แต่นี่คือชีวิตจริงของคุณตาอายุ 70 ปี ที่ถูกลูกทั้ง3คนปฏิเสธไม่รับดูแล เพราะเขาบอกว่า ไม่มีเวลา ไม่มีเงิน คุณตาเคยถูกส่งไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่สุดท้ายก็เลือกออกมา เพราะความเหงา มันกินใจ ไม่มีใครคุย ไม่มีใครฟัง ไม่มีแม้แต่เสียงเรียกชื่อด้วยความรัก ตอนนี้คุณตาไม่ได้ขอเงิน ไม่ได้ขอทอง สิ่งเดียวที่ขอคือ ที่พักหลบแดดหลบฝน ที่ให้เขาได้ใช้ชีวิตเงียบๆก่อนลมหายใจสุดท้ายจะหมดไป นี่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่นี่คือเสียงร้องไห้ที่ไม่มีใครได้ยิน และวันนี้ คุณกำลังจะได้ยินมันกับตาของคุณเอง ในสังคมไทยที่ผ่านมา การดูแลพ่อแม่ถือเป็นหน้าที่ของลูกหลาน ภาพที่เราคุ้นเคยคือพ่อแม่อยู่ร่วมกับลูกหลานในบ้านเดียวกัน การช่วยเหลือดูแลกันจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เป็นสิ่งที่สังคมยกย่อง แต่ในปัจจุบัน ทุกอย่างเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน หลายครอบครัวในยุคนี้เริ่มเผชิญกับความท้าทายในการดูแลพ่อแม่สูงวัย โดยเฉพาะในช่วงที่เศรษฐกิจย่ำแย่ การทำงานหนักขึ้น งานที่ไม่มั่นคง การแข่งขันในชีวิตที่สูง ทำให้คนรุ่นใหม่มองเรื่องการดูแลพ่อแม่เป็นภาระที่เกินความสามารถ บางครั้งไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะไม่มีเวลาและไม่มีเงิน งานรายวัน รายได้น้อย ไม่มีเวลา คือปัญหาครอบครัวรุ่นใหม่ สังคมปัจจุบันเปลี่ยนไปมาก ภาคธุรกิจและระบบเศรษฐกิจในเมืองใหญ่ ทำให้คนรุ่นใหม่ต้องทำงานหนักขึ้น เพราะค่าใช้จ่ายสูง การทำงานในรูปแบบพนักงานรายวัน ซึ่งได้รับค่าจ้างไม่มั่นคง เป็นการทำงานที่ต้องเร่งรีบ ไม่มีเวลาว่างให้กับครอบครัว ไม่พูดถึงเวลาที่จะพาพ่อแม่ไปหาหมอหรือดูแลในเรื่องต่างๆ การมีรายได้ไม่พอใช้ ทำให้คนส่วนใหญ่ต้องหันไปทำงานเสริม พอไม่มีเวลาพักผ่อนก็ยิ่งเหนื่อยจากงาน แต่เมื่อเราพูดถึงการดูแลคนชรา เรามักลืมไปว่า การดูแลพ่อแม่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่ยังต้องการความใส่ใจ เวลาและการให้ความรัก ความเข้าใจ สังคมไทยเปลี่ยนจากอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่เป็นต่างคนต่างอยู่ ในอดีต สังคมไทยมีวิถีชีวิตที่ครอบครัวอยู่ร่วมกันหลายเจเนอเรชันพ่อแม่ ลูกหลาน พ่อแม่ยาย รวมกันอยู่ในบ้านเดียวกัน หรือในละแวกเดียวกัน ช่วยเหลือกันในทุกๆด้าน แต่ในปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางสังคมและเศรษฐกิจทำให้ครอบครัวไทยเริ่มแยกตัวออกจากกันมากขึ้น หลายคนย้ายไปทำงานในเมืองใหญ่ สร้างบ้านสร้างชีวิตใหม่ สังคมที่เราเคยรู้จักกลายเป็นสังคมที่แยกออกจากกันมากขึ้น ยิ่งคนรุ่นใหม่ที่มีอาชีพต้องเดินทางไกล ค่าครองชีพสูงและการจ้างงานที่ไม่มั่นคง ทำให้ครอบครัวใหญ่ไม่สามารถอยู่รวมกันได้อีกต่อไป ผลที่ตามมาคือคนสูงวัยที่เคยพึ่งพาลูกหลาน กลับกลายเป็นคนที่ต้องพึ่งพาตนเอง หรือหากโชคร้ายก็อาจต้องเผชิญกับการทอดทิ้งจากคนที่ควรดูแล ทุกคนที่มีพ่อแม่หรือคนสูงอายุในบ้าน คงจะรู้ว่าความต้องการของพวกเขามักจะไม่ใช่เงินทองหรือสิ่งของราคาแพง แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆ คือ การมีคนที่รักและใส่ใจอยู่ข้างๆ พวกเขาในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต วันนี้เราจะพูดถึงข้อเท็จจริง จากเคสที่เกิดขึ้นกับคนชราที่ถูกทอดทิ้ง และจะเข้าใจความเจ็บปวดจากเสียงของคนแก่ที่ไม่มีใครฟัง ในกรณีของคุณตาอายุ 70 ปีที่เรากำลังพูดถึง ตอนนี้เขากลายเป็นคนไร้บ้านที่ไม่มีที่ไป หลังจากที่ลูกทั้ง3คนปฏิเสธการดูแล ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณตาต้องการแค่เพียงมีที่นอนและไม่อยากตายอย่างเดียวดาย คุณตายังคงรอคอยคำพูดจากลูกๆ ที่เคยรักและดูแลเขามาตลอด แต่พวกเขากลับเลือกที่จะหันหลังให้เขา เพราะพวกเขาต้องทำงานหนักและไม่สามารถแบ่งเวลาให้กับการดูแลพ่อได้ ในความเป็นจริง ลูกหลานบางคนยังให้เหตุผลว่า เราก็ต้องทำงานหารายได้เพื่อครอบครัว เราไม่มีเวลาหรือกำลังพอที่จะดูแลพ่อแม่ได้ พวกเขาไม่รู้เลยว่า การที่พวกเขาทอดทิ้งพ่อแม่ไปนั้นทำให้พ่อแม่รู้สึกโดดเดี่ยวมากแค่ไหน ลองนึกภาพว่า ในวันที่คุณแก่ตัวลง คุณไม่ได้อยู่กับใครแล้ว ไม่มีลูกหลานอยู่ข้างๆ ไม่มีใครสนใจหรือใส่ใจคุณ ความรู้สึกของคนที่ถูกทอดทิ้ง มันเจ็บปวดและเศร้าสร้อยแค่ไหน เมื่อคุณตาพูดว่า ไม่อยากตายอย่างเดียวดาย เสียงนี้ไม่ได้แค่สะท้อนถึงความเหงา แต่ยังเป็นการสะท้อนถึงความผิดหวังและการถูกทิ้งจากคนที่เคยเชื่อใจและรักเขามากที่สุด คำพูดนี้ไม่ได้เพียงแค่บ่งบอกถึงความอยากอยู่ แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะได้รับความรักและความใส่ใจจากลูกหลาน แม้จะไม่มาก แต่แค่เพียงแสดงให้เห็นว่ามีใครที่เข้าใจและยังคงคิดถึงเขาอยู่ สิ่งที่คนชราต้องการจริงๆ ไม่ใช่เงินหรือสิ่งของหรูหรา แต่เป็นเพียงแค่การมีคนอยู่ข้างๆ พวกเขาในช่วงเวลาที่เหลือของชีวิต พวกเขาต้องการแค่เพียงความรักและความเอาใจใส่ การที่เราเห็นคนชราอยู่ในสภาพที่ไม่มีใครสนใจ ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องการสิ่งที่ฟุ่มเฟือย แต่คือการอยู่ในสังคมที่เขาจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เขาต้องการคนที่จะให้เวลาและแสดงความรักอย่างจริงใจ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดออกมา แต่ความเงียบในตัวเขาก็แสดงถึงความเหงาและความต้องการที่จะไม่ถูกทอดทิ้ง ในสังคมของเรา ปัญหาการดูแลคนชรากำลังเป็นประเด็นที่หลายคนมองข้าม แม้จะมีระบบสวัสดิการและบ้านพักคนชรา แต่จริงๆ แล้ว คนชราเหล่านั้นไม่ได้รับการดูแลอย่างที่ควรจะเป็น เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกี่ยวกับปัญหาการขาดแคลนทรัพยากร แต่ยังสะท้อนถึงความล้มเหลวของระบบที่เราเชื่อว่ามีไว้เพื่อช่วยเหลือพวกเขา ในความเป็นจริง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด หลายคนคิดว่าบ้านพักคนชราเป็นทางเลือกเดียวที่คนชราสามารถไปได้ แต่พอเข้าไปแล้ว คุณจะรู้ว่า บ้านพักคนชราก็มีข้อจำกัด และกฎเกณฑ์ที่อาจทำให้บางคนไม่สามารถปรับตัวได้ คนชราแต่ละคนมีสภาพจิตใจและร่างกายที่แตกต่างกัน บางคนอาจไม่คุ้นเคยกับการอยู่ในที่แปลกใหม่ บางคนไม่สามารถปรับตัวให้เข้ากับกฎระเบียบที่ต้องปฏิบัติในบ้านพักได้ เช่นเวลาเข้านอน เวลาออกไปทำกิจกรรม หรือแม้กระทั่งการต้องทำตามกฎที่มีเงื่อนไขมากมาย สำหรับคนที่เคยใช้ชีวิตอิสระมาก่อน การต้องอยู่ภายใต้กฎเกณฑ์ที่เข้มงวด อาจทำให้พวกเขารู้สึกถูกจำกัดและขาดเสรีภาพ แม้จะมีการดูแลด้านสุขภาพ แต่ความรู้สึกของการเป็นภาระหรือถูกขังในที่นั้น อาจทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะออกไปหาที่อื่น แม้ว่าบ้านพักคนชราคือทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับหลายๆคน แต่มันก็ไม่ใช่ทางออกที่เหมาะสมสำหรับทุกคน หลายๆ ครั้งที่คนชราตัดสินใจไม่เลือกไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะพวกเขากลัวความเหงา ความรู้สึกโดดเดี่ยว การไม่ได้เห็นหน้าลูกหลาน หรือการไม่ได้ทำสิ่งที่คุ้นเคยอย่างการอยู่บ้านตัวเอง การบอกลาอิสรภาพที่เคยมี หรือการต้องยอมรับชีวิตที่ถูกควบคุมโดยกฎระเบียบที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ สำหรับบางคน การอยู่ในบ้านพักคนชรา เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ยอมรับว่าชีวิตได้จบลงแล้ว และมันยากที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนี้ ถ้าไม่สามารถให้คนชราไปอยู่บ้านพักคนชราได้ แล้วเราจะให้พวกเขาไปทางไหน ในกรณีของคุณตาที่เรากำลังพูดถึง เขาคือหนึ่งในคนที่เลือกออกจากบ้านพักคนชรา เพราะเขารู้สึกว่าไม่สามารถปรับตัวได้ และเลือกที่จะกลับมานอนข้างถนน สิ่งที่เราเห็นคือระบบสวัสดิการที่ไม่ได้ช่วยตอบโจทย์คนชราอย่างแท้จริง อาจจะมีบ้านพักคนชรา แต่เมื่อคนชราทุกคนไม่สามารถปรับตัวได้ ก็ยิ่งทำให้พวกเขาต้องหาทางเลือกอื่นที่อาจจะเป็นการอยู่ตามลำพัง หรือหาที่หลบภัยในสถานที่ที่ไม่ได้มีการดูแลที่เหมาะสม เมื่อไม่มีการดูแลที่เหมาะสมจากครอบครัว หรือจากระบบสังคม คนชราเหล่านี้จะต้องเผชิญกับความเหงา และความทุกข์อย่างเงียบๆโดยไม่มีใครช่วยเหลือ ในสถานการณ์ของคุณตาและคนชราหลายๆ คนที่เราเห็นในข่าวนี้ เราจะทำอย่างไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือการทอดทิ้งคนแก่ที่เคยเป็นเสาหลักของครอบครัวมา แต่กลับถูกละเลยเมื่อเขาอ่อนแอ และไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ การมองหาทางออกที่เหมาะสมสำหรับปัญหานี้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความรับผิดชอบของทั้งสังคมและครอบครัว เราจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ จนเมื่อเราแก่ไป และลูกของเราก็อาจทำแบบเดียวกันหรือไม่ ลองคิดถึงทางออกที่เราสามารถทำได้ หนึ่งในทางออกที่น่าสนใจคือ การช่วยเหลือแบบชุมชน สังคมที่มีการร่วมมือกันดูแลคนแก่ ไม่ใช่แค่เป็นภาระของครอบครัวเดียว แต่เป็นภาระของชุมชนที่รวมกันช่วยเหลือ ในหลายๆ พื้นที่ เช่น ในต่างประเทศ มีโครงการที่ชุมชนจะรวมตัวกัน เพื่อช่วยเหลือและดูแลคนแก่ที่ไม่มีลูกหลานมาดูแล ในรูปแบบนี้ ชุมชนอาจจะตั้งกลุ่มอาสาสมัคร หรือมีโครงการที่ให้คนในพื้นที่ช่วยเหลือคนชราในการดูแลเรื่องอาหาร การทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งการให้ที่พักพิงชั่วคราว แนวคิดนี้ไม่เพียงแค่ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวเท่านั้น แต่ยังสร้างความอบอุ่นให้กับคนแก่ที่รู้สึกว่าไม่ถูกทิ้งหรือโดดเดี่ยว โมเดลการช่วยเหลือคนชราอีกอย่างหนึ่ง ที่สามารถนำมาปรับใช้ในประเทศไทย คือการสร้างศูนย์พักพิงชราร่วมใจ ซึ่งเป็นการจัดตั้งสถานที่สำหรับคนชราในแต่ละชุมชน โดยให้ชุมชนมีบทบาทในการช่วยเหลือและดูแล ในบางประเทศ เช่น ญี่ปุ่น หรือสวีเดน มีโครงการที่ให้ชุมชนสร้างศูนย์พักพิงที่เหมาะสมสำหรับคนชรา และที่สำคัญคือการให้คนแก่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่ทำให้พวกเขารู้สึกโดดเดี่ยว ศูนย์พักพิงเหล่านี้ไม่เพียงแค่มีที่พักให้คนแก่ แต่ยังมีพื้นที่ที่เปิดโอกาสให้พวกเขามีส่วนร่วมในกิจกรรม เช่น การทำอาหาร หรือการออกกำลังกายเบาๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพและจิตใจของคนชรา การมีศูนย์พักพิงแบบนี้จะช่วยลดภาระของครอบครัว และสร้างสังคมที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุ ในมุมมองของหลายคนอาจจะมีคำถามว่า ลูกไม่ได้มีหน้าที่เลี้ยงพ่อแม่จริงหรือไม่ คำตอบคือ ลูกไม่มีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูพ่อแม่ตลอดชีวิต แต่สิ่งที่ลูกควรทำคือไม่ทำร้ายใจพ่อแม่ ความกตัญญูไม่ได้หมายความว่าเราต้องทำทุกอย่างให้พ่อแม่ในทุกๆด้าน แต่เป็นการให้ความรักและความเคารพ ให้การดูแลที่เหมาะสมในช่วงเวลาที่เขาต้องการ ความรักและความเอาใจใส่ไม่จำเป็นต้องแสดงออกด้วยการดูแลในทุกๆด้าน แต่การให้พ่อแม่รู้สึกว่าพวกเขายังมีความหมายในครอบครัว ยังคงเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของลูกๆ คือสิ่งที่สำคัญที่สุด การไม่ทำร้ายใจพ่อแม่ หมายถึงการไม่ปล่อยให้พวกเขารู้สึกว่าไม่มีใครเหลียวแลหรือถูกทิ้งไป ไม่อยากกลับไปหาลูกแล้ว เขาไม่ต้องการผมอีกต่อไป คำพูดนี้มันเจ็บปวดเกินจะบรรยาย เพราะในความเป็นจริง มันสะท้อนถึงความโดดเดี่ยวที่คนชราหลายคนต้องเผชิญ ทั้งที่เคยเลี้ยงดูและทุ่มเทให้ลูกหลานมายาวนาน แต่กลับต้องสิ้นสุดชีวิตด้วยความรู้สึกถูกทอดทิ้งจากคนที่เคยรักที่สุด ชีวิตคนเราไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แค่ไม่อยากตายอย่างโดดเดี่ยว คุณตาหรือคนชราไม่ได้ต้องการความร่ำรวย ไม่ต้องการความสะดวกสบาย สิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด คือการมีคนที่รักเขาอยู่ข้างๆ เมื่อเวลาของเขากำลังหมดลง และสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด คือการถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในวันที่ร่างกายไม่แข็งแรง คุณพร้อมไหมที่จะให้ลูกหลานดูแลคุณในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด หรือคุณจะกลายเป็นเหมือนคุณตาที่ต้องนอนข้างถนนคนเดียว ในวันที่คุณต้องการพวกเขามากที่สุด จะมีใครสักคนที่ยื่นมือมาช่วยคุณบ้างไหม เมื่อเวลาของคุณหมดลง ถ้าคุณคิดว่าสังคมของเราในตอนนี้ต้องเปลี่ยนแปลง เราต้องไม่ปล่อยให้คนชราได้รับการปฏิบัติแบบนี้ แชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างรู้ ถึงความจริงที่เราควรตระหนักกัน ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ คอมเมนต์บอกกันได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องราวเตือนใจแบบนี้อีก เพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้และตระหนักถึงสิ่งสำคัญในชีวิต สุดท้ายนี้ขอให้ลูกหลานของคุณไม่ลืมคุณในวันที่คุณอ่อนแอที่สุด ขอให้คุณไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดที่คนชราหลายๆ คนกำลังเผชิญในตอนนี้ และได้รับการดูแลและความรักจากคนที่คุณรัก